ฉันอยากให้งานนี้จบไวๆจัง ฉันอยากเป็นเพื่อนเจ้าสาวจะแย่อยู่แล้วอะ อุ้ย เดี๋ยวฉันรีบไปตัดชุดเพื่อนเจ้าสาวก่อนนะ
มาเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวอะไร เอ้า อะไร
ให้เขามาขอก่อนไหมล่ะแกฮะ ลืม ลืมไปเลย
แก แล้วถ้าแกแต่งงานจริงๆ บริษัท Made to Your Home ใครจะบริหารต่อจากแม่แกล่ะ
นั่นสิ
แม่ว่าจะชวนคุยเรื่องนี้อยู่พอดีเลย แม่มีความสุขมากนะ ที่เห็นลูกมีความสุขกับความรักดีๆ จากผู้ชายที่ลูกรักมากที่สุด แต่ภาระหน้าที่และความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ รอลูกอยู่ที่อเมริกานะ ถ้าปัญหาจบ คุณรวิทย์ก็ต้องกลับไปบริหารพิพัฒน์พงษ์คอนสตรักชั่น แม่บอกตรงๆเลย ว่าแม่ก็คงให้ธิดาทิ้งบริษัทของเราไม่ได้ แต่แม่ก็ไม่อยากให้ความรักของลูกต้องจบลงแค่นี้เหมือนกัน
หมายความว่า ธิดาเลือกทั้งสองอย่างไม่ได้ใช่ไหมคะ
อยู่กันคนละซีกโลกเราจะรักกันได้ยังไงอ่ะ
ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันไม่ได้แล้วจะเป็นคู่ชีวิตกันได้ยังไง ธิดาต้องแก้ปัญหา แม่หวังดีนะลูก
ค่ะ ธิดาขอยังไม่คิดอะไร จนกว่าปัญหาทุกอย่างของรวิทย์จะจบลงได้ไหมคะแม่ ธิดาขอตัวก่อนนะคะ แกแก
ส่งความรักให้เธอหมดเลยทั้งใจ นั่นนั่นรับมันเอาไว้